อย่างต้นนี้เล็กกว่าดอกกาแฟ เขาให้ดอกให้ฝักค่อนข้างจะ สวัสดีครับ วันนี้ลุงเทพจะมาแนะนำเกี่ยวกับ LB ด่างให้ชมกันนะครับ ในสวนของลุงเทพ ซึ่ง ก็ตอนนี้ออกหน่อออกฝักออกหน่อกันเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ครับ วันนี้ก็แวะเวียนมาชมกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งส่วนมากแล้วสายพันธุ์นี้ก็จะเพาะพันธุ์ง่าย ออกหน่อออกฝักง่าย ก็ชนิดว่า บ้าหน่อนะครับ ต้นเล็กต้นน้อยก็จะมีหน่อมีฝักเยอะ ลักษณะของ LB เนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่าภูเขาก็จะมีดอทเยอะ ในตัวของเขาเองอยู่แล้ว ซึ่งพอถึงเวลาได้เวลาที่เขาจะออกหน่อออกฝักมันก็จะออกมาค่อนข้างจะเยอะกว่าชนิดอื่นเขาอย่างเช่นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็เด็ดไปบ้าง ชำบ้างกราฟบ้าง หรือจะเก็บไว้เป็นฟอร์มกอ ก็จะสวยงาม ลุงเทพจะให้ชมหน่อที่ลุงเทพกราฟไว้ ซึ่งค่อนข้างจะเล็กมาก เทียบเท่าหลอดกาแฟนะครับ เล็กกว่าหลอดกาแฟแต่ก็มีหน่อบางต้นก็จะมีฝักมีดอกนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ ก็จะ มีลักษณะอย่างนี้นะครับ อย่างต้นนี้นะครับ ของลุงเทพก็จะเล็กกว่าหลอดกาแฟนะครับ แต่เขาให้ดอกให้ฝักค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ อย่างต้นนี้เห็นไหมครับ เล็กกว่าดอกกาแฟ ให้ดอกซึ่งใหญ่กว่าต้นนะครับ ต้นนี้ลุงเทพกราฟไว้ อันนี้เป็น LB ด่างผลิตฝักนั้นก็ 300 กว่า 350 200 กว่าอะไรก็แล้วแต่ขนาดของฝักนะครับ แต่ส่วนมากแล้วสิ่งที่ ผลผลิตในการขึ้นกราฟต่อของกรุงเทพของ LB ด่างก็ส่วนมากจะได้ให้หน่อ ค่อนข้างเยอะ อย่างอันนี้เป็น LB ด่างหัวเป็นตองอ่อน แต่ รอบๆตัวก็จะเป็นสีชมพูสีแดงนะครับ อีกอันหนึ่งซึ่งก็ค่อนข้างจะ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงแต่มีหน่อนะครับ อันนี้เป็น LB ด่างขึ้น ต่อกราฟไว้ เดี๋ยวลุงเทพจะหันหมุนให้ดู นี่ครับ อันนี้เลยครับ นี่เลยครับ พวกนี้ก็จะไปผสมกับพวก LB แท้ สารภูเขาคล้ายๆด่างเนี่ยครับ ลักษณะของ LB จะเป็นอย่างนี้ ครับชม LB ด่างของลุงเทพแล้วถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงเทพด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ